มาพบกับ Chaiseri Builder นะครับ เราจะมาดูงาน ก่อสร้าง กำแพงรั้วนะครับ ต่อจากที่ได้มีการดำเนินการ ทำเสานะครับเทเสา วันนี้เราจะมาดูงาน ก่ออิฐนะครับ แล้วก็ดูผลงานเสาที่เราเทว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการก่ออิฐ อิฐบล็อกของเสารั้วนั้นจะทำยังไง การดูเราก็ดูที่ผิว แกะออกมาแล้วก็ดูด้วยสายตาแหละดูด้วยสายตาดูรวมๆก็ ออกมาผิวดูสะอาดเรียบร้อย ได้มุมได้ฉากได้ดิ่ง เราก็ดูได้ มันก็จะมีผิวที่มันอย่างเงี้ยเรามาดูนี้อันนี้มันก็ มันเป็นฟองอากาศนิดหน่อยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเนี่ยมันเป็นผิวแค่นี้ตื้นๆอย่างเงี้ยไม่มีผลอะไร เดี๋ยวเราก็ต้องจับฉาบอยู่ดี มันไม่มีผลเนี่ยอย่างนี้ก็อย่างเงี้ยผิวแน่นอย่างเงี้ยแน่นดีเรียบร้อยอันนี้เป็นรอยตะปูที่เขาตอกแบบไว้เฉยๆนี่ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราก็จับเสียมฉาบอยู่แล้ว แบบดูสวยแข็งแรงใช้ได้ ไม่มีโพรงไม่ได้มีเป็นโพรงใหญ่ ๆ เป็นเห็นเป็นเม็ดหินอย่างเงี้ยก็คือปูนเต็ม นะแล้วก็พอเดี๋ยว เสร็จแล้วช่างเขาจะมาหาลายก่อ เขาตีเส้น ไอ้นี่คือลายอิฐใช่ไหมเนี่ยนี่ลายอิฐอันนี้ลายฉาบ
อันนั้น
หรือไง
ไอ้นั้นเฮียบอกไว้ด้านนอก อันนี้ไว้ด้านในแล้วไงอย่าสลับ
อ๋อเส้น
เปลี่ยน
ไหนอ๋อเส้นแดงใช่ไหม
เส้นเป็น สีฟ้า
อ๋อเส้นฟ้าโอเค พอดีเริ่มต้นไงช่างทำไงก่อน พอหาลายได้แล้วก็แถวแรกก็จะขึ้นปูนนะขึ้นปูนก่อ แถวแรกก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าเขาเอาไว้ปรับระดับ เพราะว่าบางทีพื้นมันไม่เรียบอ่ะเขาก็จะขึ้นหนาหน่อย เอาไว้ปรับระดับชั้นแรกอาจจะประมาณสัก3-5 เซน ปูน แล้วก็ ก่อปกตินี่อิฐมอนอิฐบล็อกก็มันก็ทั่วๆไปมันไม่มี ขึ้นลายก่อนนะขึ้นลายให้ได้ก่อนนะ เอากาวติดอ่ะ อ๋อแล้วก็เสียบกับปูนนี่เลย ก็คือเอ็นแล้วก็เสียบกับไอ้ ปูนนี่เลย เราเช็คระดับนี้ไง ระดับน้ำ
ระดับน้ำครับ
ได้ไหม
ได้
ปูนเคาะให้ได้ระดับ
แล้วปูจะทำยังไง
ตามเอ็นที่ทำไว้
ยากนี่
ไอ้นี่เรามันขึ้นผิดทางได้ไหม
ไม่ได้ไง
ปูนมันจะเข้าไปเปลืองใช่ไหม
มันไม่เข้า
ปูนมันจะหลุดเข้าไปข้างในใช่ไหม
มันไม่ล็อกก็ดิ
คำว่าผิด
อาจ
อ่ะ
ทางคืออะไรคะ
จะให้หงายเนี่ยคุณโยน
นี่ อ่ะมันมีสองด้านนะ
สองด้าน
นี่มันมีด้านที่แบบ
อ๋อ
นี่
รูเล็ก
มันอมปูน
รูเล็กกับรูใหญ่
อ๋อ แล้วเราต้องเอาทางไหนขึ้นทางไหนลงคะ
ทางนี้ลงครับเพื่อล็อกปูน
อ๋อเอาทางนี้ลง
อ๋ออันนี้ไว้ล็อกกับปูนก่อ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ไว้ล็อกกับปูนก่อ
ครับ
เพราะถ้าเราอันนี้ขึ้นปุ๊บ
เรียบร้อย
เราปาดปูนปั๊บมันหล่นลงไปหมด
ลงลงวันหมด แล้วมันไม่อยู่ด้วยเฮีย
อืม
มันไม่มีตัวล็อกมันไม่ล็อกไปได้ไง
อ๋อ อ๋อ
มันล้น
ก็ เนี่ยสวยสวยงามเลย เนี่ยถ้าเราตั้งใจก็ทำได้นะเนี่ย มันก็จะพอดีมั้งเนี่ยเนาะถ้า3 เมตรมันก็จะแบบเต็มแล้วก็จะเหลือครึ่งหนึ่งเงี้ยพอดีสลับไปสลับมา
แล้วเราจะฉาบภายนอกยังไงถ้าเกิดว่าที่มันเป็นแบบเนี้ย
ก็ตั้งนั่งร้านถ้าต้องฉาบถ้าสูงอะแต่อันนี้เราไม่ฉาบไง เพราะข้างนอกเราก็แต่งไปเลยแบบ นี้เราก็ก่อเราก็แต่งไปเลยพร้อมเลยให้มันเรียบร้อย แล้วก็ แต่งให้มันสวยนิดนึงนะเอาเกียงรูปหน่อยได้ไหมเนี่ย
เป็น
เออ เพราะว่าข้างนอกเราไม่ฉาบเพราะมันอยู่ข้างนอกบ้านเราไม่ฉาบทางนี้มันไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว เราเน้นสวยข้างในเราก็ฉาบแค่ข้างใน
รู้แต่ร่องให้มันเลื่อมๆหน่อย
อืมอืมอืม เพราะว่าอันนี้เรา ไอ้อย่างแผงที่เป็นปุ่มไอ้นี่มันโป่งนี่ครึ่งเดียวอ๋อนี่ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ได้3 ก้อนแล้วนะโอเค
ครับสามก้อนแล้วเดี๋ยวจะเททับหลังไง
เพราะนี้เราตีไม้ข้างในเดี๋ยวไม้รั้วจะแปะข้างในเลยทำโครงแล้วแปะตรงนั้นนะ
อ๋อ ส่วนนี้เป็นรั้วโปร่ง
อ่า
แปะเสมอนี่ไงเหรอ
สองช่องอืมอืม
อ๋อส่วนนี้เป็นรั้ว
แปะเสมอนี่ไงเหรอ
ใช่ใช่หมายถึงว่าเวลาปกติเราตีข้างนอกใช่ไหมอันนี้ก็คือเอามาอยู่ข้างในเลย ไม้เราก็ตีอยู่ในบ้านเราเรามองสวยบ้านเรา
เราก็คิดว่าตัวนี้เป็นด้านนอกไป
ใช่ใช่
อยู่อย่างนี้ ใช่ไหมที่เราทำเนี่ย
ใช่เราตีไม้อยู่ข้างในเลย ใช่เราตีไม้ข้างในก็โครงเหล็กก็อยู่แล้วก็ตีเสมอ
เดี๋ยวก็มีทับหลังก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับถึงทับหลังก็ครับ
อะไรเนี้ยมันก็ตัดต่อง่ายเนี่ยใช้ค้อนเวลาตัดก็ใช้ค้อนเคาะเอาก็
น่าจะเป็นศอก10 คูณ 10หรือเปล่า
เอาเราเอานี่เอาเหรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช้ลูกหนูกรีดเอาฮะ อ่าโอเคมาตรฐานมาตรฐาน สมัยก่อนเคาะเอาค้อนเคาะปอกปอกแตกเสีย
แล้วมันก็แตกเสียอยู่นั่นแหละ
นะเล็งเล็งเคาะตรงนี้ปักปักอ้าวลาม
แตกแล้วสามใช้ไม่ได้ทิ้ง
มันจะโบไง
อืมอืมอืมแล้วแบบเนี้ยเนี่ย
ถ้าคอมันจะโบไงมันเก็บยากไง
เดี๋ยวเราปูนเก็บมันนี้เราฉาบไม่เป็นไรแล้วฝั่งโน้นแตกไหม
ไอ้นี้ฉาบไม่เป็นไร ทางด้านไม่ฉาบไง
อ่าฝั่งนี้ยังโอเค
มันเลยต้องเน้น
คือเหล็กหนวดกุ้ง นะเดี๋ยวเขาเรียกเนี่ยช่างเขาเรียกว่าเหล็กหนวดกุ้งก็คือเอาไว้ ยึด ยึดอิฐ นะยึดกำแพงเนี่ยยึด ให้มันยึดติดกับเสาให้มันแข็งแรง แล้วก็เจาะยึดเข้าไปข้างในแล้วก็เสียบ อันนี้ก็ให้ยาวมาสัก20 เซน20 เซนใช้ได้
เนี่ยสกัดนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวจะใส่แบบ
อันนี้ใส่ไงครับเนี่ย ชั้นเป็นชั้น
ชั้นเป็นชั้น
ชั้นเป็นชั้นนะชั้นเป็นชั้น อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นกำแพงเก่า
แต่เป็นแยกไม่ติด
มันก็จะมีการแตกร้าวนี่อย่างเงี้ยมันอันนี้มันร้าวจาก พอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เป็นช่วงหัวเสาพอดี ที่เป็นช่วงที่เรา ปักเสาที่ไว้เสียบแผ่นมันเป็นรั้วเสียบแผ่น มันอยู่ตรงเสาพอดีแล้วมันก็จะแตกตรงช่วงหัวเสา
อืม
เดี๋ยวเราก็จะสกัดปูนที่แตกออกแล้วเราก็ใช้ปูนนอนชิงเทกรอกเข้าไป ซ่อมมัน
ทำไมถึงมาแตกตรงช่วงหัวเสาอะคะ
มันเป็นช่วงรอยต่อพอดีไง
ครับช่วงเสาร์
ช่วงรอยเสามันจะมีการขยับตัวไงแผ่นมันขยับ
ส่วนมากจะแล้วครับ
อ๋ออันนี้ก็ต้องซ้อ
ครับเขาให้เห็นเหล็ก
แล้วก็สกัดตรงที่มันร้าวออก แล้วเข้าแบบเทปูนเกา